เป็นพลทหารที่ซุ่มอยู่ในพงหญ้า
ฮัลโหล สวัสดีฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย ไอ้นี่เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เอ้ย มึงมาดูไอ้นี่ทีดิ
ทำไมวะ
กูมองไม่เห็นตัวมันอ่ะ แต่กูเห็นกระเป๋ามันอ่ะ เอ้ย
มันบั๊กเว้ย
บักเกมเปล่า ใช่เปล่า
มันเป็นโปรเว้ยมึงไม่เข้าใจ
เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล นาย นายจุดๆเนี่ย ไม่เห็นแต่กระเป๋าวะ เอ้ย แล้วแม่งไม่มีชื่อในเกมด้วย เอาอะไรวะเนี่ย เอ้า เลอ เลอ กูยิงมึงจนหมดแม็กแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เกมเพื่อนมึงเลขนี่อะไรวะ
เลขที่สอง
เลอ เลอ
ที่เวลาที่เวลา
เลอ
เอาเพื่อนมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่นี่
เอา
ต่อยไอ้เหี้ยนี่อยู่ ฮัลโหล อ่ะ ไอ้เหี้ยไม่มีคนอยู่จริงๆอ่ะ มันเป็นไรวะเนี่ย เอิ่ม
ไอ้
เอิ่ม
ฮะ
มึงพร้อมจะบวกหรือยัง
โอ้กูครับลุงครับ
กูไม่ยุ่งกับมึงก็ได้ปะ ไปนะ
มึงพร้อมจะบวกหรือยัง
ไปนะ ไปละ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ ไปละไอ้เหี้ย
อยู่ในอุโมงค์เพื่อนสองตัวเพื่อนมึงชาร์จวิ่งให้พร้อมเพื่อน
สัตว์ เป็นเหี้ยแล้ว